มากงานประเพณีลอยกระทงอำเภอ
เกณฑ์หลาคนโต
ค่ะ
เดี๋ยวจะโอนให้นี่ให้หยิบ
แล้วก็ลงนามนะคะโดยท่านการกาญจนวงศ์สกุลนายอำเภอรัตนบุรีที่น้องสาวงามจะได้รับคือสายสะพายขวัญใจมหาชนนะคะประจำปี
โอ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอน
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ
คู่นี้ห้ายก
เงินรางวัลกี่พันบาทคะ
จักสีฮอดหาบ่ฮอดค่อยว่ากัน
พันบาท
ว่าหลายๆไปก่อนล่ะอยากเบิ่ง
พันบาทพร้อมด้วยเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินะคะโดยอำเภอรัตนบุรีค่ะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะ
โอ้ย กูเห็นแต่เสี้ยนแล้วมายกไม่ยกมืออยู่นิ่งนึงหันล่ะ
โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีท่านนายกปรีชาศรีโสดาพร้อมด้วย
บ้า
ท่านนายอำเภอรัตนบุรีนะคะท่านการกาญจนวงศ์สกุล
พวกเครื่องเสียงดีให้จะเปิดดังแห้งไปเรื่อยนะปีเขาเนาะ
ให้เงินรางวัลเท่ากันค่ะลูก นั่นเป็นการตรวจสอบรางวัลว่าเราแจกจริงนะคะให้จริงทุกอย่างเป็นของจริงนะคะ
เออ เอาละเอาละเอาจักหน่อยบ้างนะ เออทำนี่แล้วลูก แจ๋ว
พร้อมที่จะแจกในค่ำคืนนี้ค่ะ รางวัลขวัญใจมหาชนงานประเพณีลอยกระทง
โอ้ยผู้ใดให้ยืมกันเนี่ยเถิดพันหนึ่ง
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้แก่
อาญามันมาย่อมหนีนี่แม่มันนั่งโผล่อยู่นี่แม่ ไม่อยากลูกพี่อยากอายคนบ่จ้า ลงไปเบิ่งกะไดพี่เที่ยวไปให้ดอกโอ้ย ยานแต่บ่ได้เนาะ
สาวงามหมายเลข หมายเลขอะไรคะ สาวงามหมายเลขห้านางสาวชนทิชาเชี่ยวชอบส่งเข้าประกวดโดย เอฟ ซี ออนทัวร์ผู้ใหญ่สง่ามาศหวังหรือผู้ใหญ่เตี้ยจากหมู่สิบสองรัตนบุรี
มึงหนีไกลๆกูเด้อเก๋เด้อ
ตอนนี้ได้รับขวัญใจนะครับรางวัลขวัญใจมหาชนครับสำหรับน้องทิวนะครับ
กูเสียมวยอยู่เลยเนี่ยมึงอย่ามาไกลกูเด้อ
น้องติวค่ะ
เนี่ยกูสวนกูมึงคือคนเนี่ย
และเพื่อเป็นเกียรติแก่สาวงามในการได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอรัตนบุรีท่านการกาญจนวงศ์สกุล
คู่นี้
มอบถ้วยรางวัลแด่สาวงาม
ทางด้านมุมแดงนี่
ขอเรียนเชิญท่านทวีธรรมวรฉัตร
ทีมงานพี่เสือครับ
มอบสายสะพายแด่สาวงามค่ะ
ส่วนทางด้านน้ำเงิน
ขอเรียนเชิญท่านสจเพียงเดือนเทพวงศ์ศรี
มีทหารเหลิมครับ
มอบเงินรางวัล
หัวหน้าค่ายสิทธิทหารเหลิม
ให้แก่สาวงามค่ะ
มีเจ้าปีกินน้อย ไป ชั่วโมงนั้น
และขอเรียนเชิญท่าน
วันนี้
นายกปรีชาศรีโสดานะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติค่ะเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีค่ะ
อากาศก็หนาวหนาวนะแกก็ใส่เสื้อแขนกุดนะ
ลำดับแรกนะคะ
เก็บ
ถ้วยรางวัลค่ะ
ขอตังค์
เราจะมาแบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะค่ะในการเปิดตัวแล้วก็มอบถ้วยรางวัลนะคะ สายสะพายนะคะจากท่านระพีธรรมวรฉัตรค่ะ
โอ้ยอย่าเอาระยะน้ำได้เงินนั่นเอาไปลาเอาไป
ซึ่งท่านคงจะมีประสบการณ์มาก่อนดิฉันเชื่อว่าเนื่องจากบุคลิกนะคะของท่านนั้นคือสาวงามเช่นเดียวกันค่ะ
ข้างนึงก็บ่ได้เด้อ โอ้ย ให้ก้อนหาร้อยก็บ่เอาแม่
ค่ะท่านทุกท่านที่อยู่ในนี้
จะเอาจนหมดเนี่ย
ผ่านประสบการณ์
เอาอีกอีสามร้อยนะลูกพี่ที่ให้เนี่ย
มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว่าบ่ถึงสับสน เอ้า อย่าไปสนใจครับแฟนๆครับ ความมันคู่นี้ห้ายกครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะท่านสจเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์ค่ะมอบซองรางวัลนะคะขวัญใจ
ไทยแล้วครับ พี่นภัสมาเนี่ย
ค่ะให้กับสาวงามนะคะหมายเลขห้าค่ะ
ปอดเป็นบ่ ปอดเอาสามยก
นางสาวชนทิชาเชี่ยวชอบนะคะ
เนี่ย
เอส ที on Tour ผู้ใหญ่สง่ามาดหวังนะคะผู้ใหญ่นายกปรีชาศรีโสดานะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีค่ะมอบกิตติบัตรเชิดชูเกียรติ
โอ้ยบ่ไม่ละครับ สามยกนะครับแฟนๆครับ
และโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านค่ะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกับขวัญใจมหาชนค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับเดินเดินเชิญ
ค่ะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ด้านเวทีเลยครับเชิญครับ
พร้อมกับสาวงามทุกท่านนะคะค่ะหนูเชื่อมตัวไว้ลูกเพราะหนูตัวสูงลูกจ้ะ
ของใหม่ครับป้ายแดงครับพี่เสือมาแกะกล่องที่นี่ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ ค่ะแก่สาวงามที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ รางวัลล้นหลามนะคะถือล้นมือเลยนะคะ
โอ้ยเห็นผมผอมแข็งอย่างนี้อาวุธคมนะครับ
ครับก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคณะกรรมการของเราก็ยังคง
เอา
รวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานนะคะท่านนายกพรเทพท่านสจเป็นอย่างสูงนะคะ ขอปลอดภัยค่ะลูกรอลุ้นต่อไป
โอ้ยสา ธุเวลาเอ้ย
ได้เลยค่ะเชิญได้ค่ะปลอดภัยเกรงใจท่านค่ะ
โอ้ขอบคุณครับเอาว่ากันต่อเดี๋ยวยังมีผู้หลักๆอีกเยอะช่วยกันช่วยกัน
และตอนนี้กรรมการกำลัง ประมวลผลรางวัลต่อไปค่ะเราจะประกาศผลทั้งเก้ารางวัลนะคะทั้งเก้ารางวัลซึ่งประกาศไปแล้วหนึ่งรางวัลค่ะเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
โอ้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  เอาละ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยคนเคยสกกับคนบ่เคยสกเอามาพี่น้องเอาตายซะเนาะบ่เคยสกโอ้โอ้โอ้
จะได้
โอ้บ่เคยสกคือหายใจทั้งผิวหนังละมาเนี่ย
ชิงรางวัลเก้ารางวัล รางวัล ประธาน
คือเหลืองเข่าเหลืองเข่าแท้บางงาบางน้ำเงินเนี่ย
ผิวงามนะคะจะเป็นใครเนาะผิวงาม
โอ้เด็กสร้างลายใหม่ของพี่เสือครับ
มิตรภาพรางวัล
นี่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 เห็นมาเนี่ยเราบอกว่า
ปฏิภาณไหวพริบนะคะ
ตีพุ่งตีพุ่ง ปูนั่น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 
และความสามารถพิเศษแยกกันนะคะและรางวัลทั้งเก้ารางวัลนะคะรางวัลอะไรอีกคะนอกจากมหาชน
โอ้
ครับนอกจากรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับก็จะมีรางวัลนางงามผิวสวย
ผิวสวย
โอ
ค้รับ
ยเอาเม็ดแล้วลูกพี่
ชุดแต่งกายยอดเยี่ยม
ลูกพี่เม็ดแล้ว
ครับรางวัลชุดแต่ง
เอาไหมเอาไหม
ชุดแต่งกายยอดเยี่ยมรางวัล
มาตั้งลำไหม
มารยาทงามรางวัลมิตรภาพนะครับ
โอ้ช่างยศครับ
รางวัลมารยาทงามมิตรภาพความสามารถยอดเยี่ยม
แม่สวัสดีครับ
ครับ
หายไปนานครับ
รางวัลนางงามปฏิภาณไหวพริบดี
โอ้
ครับแล้วก็รางวัล
นั่นเห็นว่านั่นนั่นนั่นมองฟังลำมองฟังลำน่ะบักจ้อยๆนั่นแม่โอ้ยโอ้ย
นางงามผิวสวยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังรอผลรางวัลนะคะ
โอ้หัวใจครับหัวใจ
การประมวลผล
คู่นี้วัดกันที่หัวใจครับโอ้ยโอ้ย
สำหรับเก้ารางวัลทั้งเก้าท่านค่ะ
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนเคยสกกับคนบ่เคยสกพี่น้องครับบักแดงบ่เคยสกอีกเทีย
คัดเลือกสาวงามที่เข้ารอบสุดท้ายสามคน
บักน้ำเงินเอาหลายเทียครับ
ค่ะตอนนี้ขอมอบรางวัลทั้ง
แต่บางท่าทางล่ะคือที่บ่รอดครับ
ก่อนนะคะว่าใคร ได้รับรางวัลใด
หมดอันหนึ่งครับ
รางวัลอาจจะซ้ำแล้วซ้ำอีก
คู่นี้เรากำหนดไว้ที่สามยกครับ
รางวัลล้นหลามอาจจะได้รับหลายรางวัลก็ได้ถูกต้องไหมคะ
เห็นเป็นพี่เลี้ยงทางด้านน้ำเงินเนี่ย
น้อง
จะเห็นแกบ่อยๆครับ คนนี้แหละครับมือน้ำเบอร์หนึ่งครับ
เชียร์กันจนถึงหยดสุดอย่าข้ามไปตีมวยก่อนนะคะรอสักครู่ค่ะแต่ละเราค่ะในแต่ละประเภทนะคะ
ค่ะว่า
สาวงามยังได้รับกิตติบัตรเชิดชูเกียรตินะคะถือเป็นประโยชน์ได้จริงนะคะในการขึ้นสู่เวที
โอ้บักยะหายไปแล้ว
อดทนด้วยนะคะ
ที่เห็นบาปปีแท้
ว่าการที่ยืนบนรองเท้าสูงๆในชุดสวยๆที่เตรียมความพร้อมมาเป็นเวลามากกว่าหกชั่วโมงน้องเขาทำได้อย่างไร
น่าต้องบอกว่า
นั่นหมายความว่าเป็นผู้ที่มีความอดทนนะคะแล้วก็รอบด้านของเขาจริงๆ
ทีมงานคนหนุ่มไฟแรงครับ โปรป้ายแดงครับเจนศึกครับ
ดังนั้นวันนี้นะคะนอกจากได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
เออต่อยมวยมาก็เยอะครับอยากลองจับมวยดูมั่งครับ
มีเงินรางวัลเก็บเกี่ยวของ ไปเล็กน้อยได้มามีรอยยิ้ม
โอ้ตอนนี้ทำความจิ้งหรีดซะด้วยเอา
สวยๆให้กับเราได้ชื่นใจ เรามองความสวยงามแล้วก็รู้สึก
เอารับหูรับตาสาวไป
มีความสุขค่ะนะคะที่ความสวยเรา
แลไปตามสอเขาเด้อบางง่ายๆนะ
มา
โอ้
ผล
มันยกไปเรื่อยไว้เอาเวิร์บ ขวางเวิร์บเวิร์บ
ยังนะคะยังรอการประเมินผลอยู่แจ้งรายละเอียดรางวัลนะคะ ให้กับทุกท่านที่ที่นี้ได้ทราบนะคะรางวัลชนะเลิศเงินสด แปดพัน บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติบัตร
โอ้ย โอ้ย พ่อกันพ่อกันพี่น้องพ่อกัน
ครับแล้วก็รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเงินสด
คู่นี้
ห้าพันบาทพร้อมใบประกาศ
วัดกันที่หัวใจครับแฟนๆครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะเงินสด สี่พัน บาทพร้อมโล่รางวัลเกียรติบัตรค่ะ
พร้อม ครับแล้วก็รางวัลขวัญใจมหาชนก็มอบกันไปแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ
เงินสดสี่พัน บาทพร้อมสายสะพายโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติบัตรค่ะและรางวัลชมเชยเงินสดรางวัลละ
ครับ สองพันบาทพร้อมใบประกาศนียบัตรนะครับ
สองพันบาทค่ะ มาแล้วค่ะสิ่งที่เรารอ
ยางมาแล้วสีนี้ไปใส่เรา
ลำดับต่อจากนี้เราจะทำการประกาศผลรางวัลนะคะ
โอ้โอ้ พี่เหลิม มวยได้กินข้าวบ่ล่ะพี่
ไปเรียบร้อยแล้ว
คือบ่มีแฮะเนี่ย
รางวัลนางงามผิวสวย
มันได้แรงได้ซ้อมได้บ่โอ้ย
รางวัลนางงามมีคุณภาพรางวัลชุดแต่งกายยอดเยี่ยมรางวัลความสามารถพิเศษ
สามยกครับ
รางวัลนางงามปฏิภาณไหวพริบดีและรางวัลนางงามยิ้มสวยค่ะ
โอ้ โอ้
ยิ้มค่ะ
โอ้ มียัดไส้มาดึงดอก โอ้ย
ค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลรางวัลความเหมาะสมกับตำแหน่ง รางวัลนางงามผิวสวยได้แก่
เนี่ย โอ้มือสองคืนหนึ่งเป็นเก้าแทนพี่เสือ เนี่ยมีโชว์เก่าด้วยมีโชว์เก่าด้วยไอไอเอา เอาเอาเอาไอ้นี่นี่แหละ ดีใจครับเนาะ
เข้าประกวดหมายเล
โอ พี่เลี้ยงนะโอ้ยเอาเอาอันนั้นนั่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 นโอ้
สิงโต
เจอลูกอีสู้ซ้ายครับอี
ด้านหน้าเลยค่ะลูก
ผิวปากมึงดู
และเพื่อเป็นเกียรติแก่นางงามค่ะขอเรียนเชิญ
ผิวปากมึงดู อยากเห็นนะผิวปากไหม
สกรวัฒนา
สวยนะครับนางสาวพรทิชาเสงโมครับ
ห่วย มาคู่เขาขักแท้
โรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาส่งเข้าประกวดครับ
คู่ทับไง เว้ยเขามีหาพันหนึ่ง
รางวัลนะคะคุณเสือค่ะ เชิญรับใบประกาศทั้งสอง
นะครับรถเก๋ง กระบะครับ
ฟังรางวัล
อีซูซูเอาเอาตัวเลขขึ้นให้ผมบ้าง
หรือไม่เชิญยืนยันค่ะ
อาซอจะกลับบ้านครับโอ้มาทำบุญตั้งไกลครับ เราวันเราอยากกลับบ้านแล้วครับเราหิวนอนเราเสียมวยควงหนึ่งกัน แต่เหมือนแล้ว ซ้ำกันกับโค้ชกแล้วครับเบิดอารมณ์แล้วครับมันนี่
ค่ะและนั่นคือน้ำเสียงมาบ้างบนเวทีตะลึงนะคะสวยจริงๆผิวสวยเช่นนี้
โอ้ย เล่นต้องขามลูกไส้เจ้าของครับ
ลุ้นรางวัลต่อไปวรัตนา
เอาสอลือบอใบไม้สอฤาษี สองห้าหนึ่งสุรินทร์ครับ
สวยไปแล้ว
ขยับรถด่วน
มารยาทงามได้แก่ มารยาทงามผู้ที่มีการ
มา แน่แน่แน่มีมีสองชั้นด้วย
สมกับเป็นแอร์เจ้า
เอาเรียกเด้อ ยกสุดท้ายละเด้อ เออมียังก็ใส่ไป
หมายเลขสองนางสาววราพรคำสวัสดิ์ค่ะ สาวงาม
ว่าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรนี่เริ่มมีขึ้นมีเสียงครับ มันมาจากไหนอีกล่ะครับไอ้ที่เงียบๆแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมีเริ่มมีเสียงแล้วครับ
เชิดชูเกียรติพร้อมเงินรางวัลค่ะ
ครับสาวงามหมายเลขสองครับน้องบีมนะครับนางสาววรพรคำสวัสดิ์นะครับอ่าโรงเรียน
โอ้โอ้มียักษ์
ส่งเข้าประกวดครับ
คือเกา
โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือค่ะแสดงความยินดี
โอ้โห
แสดงความขอบคุณ
เสียบ เสียบ คือเกา
ค่ะและนั่นคือน้ำเสียงนะคะ
เอา โอ้ยเอาดากหนีบกันละเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ย เอา โอ้ยพี่เหลิม เอาเจ้าไหนมาดิน้อง เอาไก่ขี่ขาวมาตีจังไหน ไก่ป่วยไก่ป่วยโอ้ยตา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 ยพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ บทยกขอบคุณครับพระละคังครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่รีบเพาะครับ
สาวงามหมายเลขแปดนางสาวนัชชานันท์โถทองค่ะ
ดี สวยงามครับสวยงามเอาตบมือให้หน่อยจากบาทเนี่ยมันเห็ดดีต้องย่องครับ
ค่ะเพื่อเป็นเกียรติแด่ทีมงานนะคะดิฉันได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านโกวิทบุญจิตค่ะ
เสียอย่างเดียวแต่ไม่มีแห้งครับ
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีให้เกียรติมอบรางวัลนางงามมิตรภาพของด้านบนเวทีค่ะ
ชูมาที่แดงครับ พี่เหลิ มกินนมที่ดังเนี่ย
ครับสาวงามหมายเลขแปดครับน้องนะครับนางสาวนัชชานันท์โททองนะครับ
ยาวไก่ป่วยมัน แฟนๆครับ
เทศบาลตำบลรัตนบุรีส่งเข้าประกวดครับ
เรามาดูคู่เอกใจอีกหนึ่งคู่ ของทีมงานประสานคู่มวยครับจากคนหนุ่มไฟแรง
ในค่ำคืนนี้ของเราค่ะ
ทางด้าน
นั่นคือท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะคะท่านโกวิทบุญจิตค่ะ
เดชอุดมมินแสนเหลี่ยมครับ พบกับทัพใหญ่
ขอขอบพระคุณท่านนะคะเรียนเชิญท่าน
สสิประภายิมครับคู่นี้ไปกับกันที่หนึ่งหมื่นครับ
ค่ะเพื่อมอบรางวัลต่อเนื่องค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลขแปดค่ะ
ตามนี้นะครับแฟนๆครับ
ลำดับต่อไปเป็นการประกาศ ลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้น
ถอยถอย
ช่วยกันลุ้นนะคะ
ฝังละเอาผ้าขาวมาคล้องคอ
ลงมาค่ะหมายเลขพร้อมเงินรางวัลค่ะขอเรียนเชิญท่าน
ครับน้องนิววี่นะครับนางสาวนัชโรงเรียนรัตนบุรีส่งเข้า
ค่ะ
สำหรับมวยคู่นี้
ประกวดครับ
ก็เรียนเชิญครับ
ในค่ำคืนนี้ชุดแต่งกายยอดเยี่ยมขอขอบพระคุณนะคะท่านโกวิทบุญจิตขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
พี่เสือครับเยี่ยมชานเสียง เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมสามปีซ้อน
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีค่ะ
มอบพวงมาลัยกันน้องมวยทั้งคู่
ลำดับประกาศต่อไปค่ะเป็นการประกาศผลรางวัลความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษยอดเยี่ยมได้แก่
ว่าบางเหยียนก็ว่าหน่อยก็ได้นะ โอ้ยลูกพี่มันมันบอกกันแล้วลูกพี่แล้วมันหา มันที่มีอันที่หาที่สามเลย
หมายเลขอะไรคะส่งเสียงกองเชียร์หมายเลขกองเชียร์
โอ้
สาวงาม มาพิเศษยอดเยี่ยมของสาวงามหมายเลขหนึ่งค่ะเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีค่ะ
ครับสาวงามหมายเลขหนึ่งนะครับน้องการนะครับนางสาวนัทกมลไก่หกส่ง
เป็นผู้ที่มีความสามารถยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้นะคะทุกท่านก็จะได้เห็นด้วยสายตาของท่านเองที่นั่งอยู่ชมนะคะรอลุ้นอยู่ในที่นี้นะคะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลขหนึ่งกับรางวัลความสามารถพิเศษค่ะขอขอบคุณนะคะคุณแก้วศรีโสดาเรียนเชิญท่านเงินตรงนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อมอบรางวัลต่อเนื่องค่ะลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลรางวัลนางงามปฏิภาณไหวพริบดี รางวัลนางงามปฏิภาณไหวพริบดีได้แก่ ลุ้นนะคะผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบดีในค่ำคืนนี้จากผู้เข้าประกวดทั้งหมดเก้าท่านค่ะ หมายเลข สาวงามหมายเลขเจ็ดค่ะนางสาวสิราเชิญค่ะลูก
สำหรับทีมงานครับ สอนชัยสอ พบ ผู้บรรยายครับ
โอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณแก้วศรีโสดานะคะประธานชมรมรักสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีค่ะ
มาที่นี่เลยครับมีเรื่องนิดหน่อยครับ โอ้โห หลังจากหายไปนานครับไอ้เจ้าเดชอุดมครับ
ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติพร้อมเงินรางวัลค่ะ
ครับสาวงามหมายเลขเจ็ดครับน้องแพรนะครับนางสาวชยนันท์จันหยอดครับ
หรือไอ้เจ้าเหยินครับกลับมาเที่ยวนี้
องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ส่งเข้าประกวด
สูงอาจลาดครับ
ค่ะเป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบดีในค่ำคืนนี้จากผู้แข่งขันทั้งหมดเก้าท่านค่ะ
เป็นเด็กจากบ้านแต่ครับ
โอกาสนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณแก้วศรีโสดาค่ะ
ส่วนทางด้านน้ำเงิน
นะคะและขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลขเจ็ดค่ะ
ไอ้เจ้านี้
ลำดับต่อไปนะคะรางวัลสุดท้ายนะคะของการประกาศรางวัลความเหมาะสมกับตำแหน่งค่ะ
ทัพใหญ่ครับแฟนๆครับ นำทีมโดยชูทัพใหญ่
รางวัลนางงามยิ้มสวยได้แก่
เจ้าพ่อหนองปลวกครับ
มาแล้วค่ะ ยิ้มสวยนะคะ ยิ้ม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 มาในตาหวานชื่นนะคะ ได้แก่หมายเลข
โอ้ยสี่เรียนยังกันเรียนโลลาจะมาถามพี่แต่พี่ก็เรียนมวยว่าถือคือกัน
สาว
คู่นี้ชิงหนึ่งหมื่นครับ
นางสาวพัชรพรคงเหม็นค่ะ
เออกินกันใกล้ๆกันนี่ละ บ้านพี่เมืองน้อง
เพื่อเป็นเกียรติให้กับนางงามนะคะ ขอเรียนเชิญคุณธนวันพันตาแสง
โอ้วันนี้ไม่มีพี่เสือมาแทงครับ
ยิ้มสวยค่ะ เรียนเชิญท่านด้านบนเวทีค่ะ
โอ้
ครับสาวงามหมายเลขเก้า
สวยจริงๆค่ะ
มันมันใส่เสือขึ้นตัวหน่อยๆว่าบักเห็นว่ะ
นะครับน้องตะหลิวนะครับนางสาว พัชรพรคงเหลนนะครับ
พี่ฮ
เป็นผู้ที่มีรอยยิ้มสวยงามจากขอบพระคุณนะคะ
คู่นี้ชิงหนึ่งหมื่น
ผู้อำนวยการ
เอาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ศาสนาและวัฒนธรรม
บ้านเฮาเนี่ยโศกันเงินกินกันครับความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
เราต่อไปค่ะผู้เข้ารอบสามท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้ค่ะ ยังคงเหลืออีกหนึ่งรางวัลค่ะ ค่ะ
โอ้ยเห็ดคู่อีหลีความพี่น้องเอ้ยว่าได้ใส่เอาดอกเบ็ด
นะคะกองการศึกษาและวัฒนธรรมพื้นที่แห่งนี้อีกหนึ่งรางวัลค่ะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะ ลำดับต่อไปค่ะเป็นการประกาศผลรางวัลนางงามสุขภาพดีค่ะนางงามสุขภาพดี
โอ้โห นี่แหละครับ ลูกหากินนะครับ ฟันได้ก็ต้องฟันครับ แต่ถ้าฟันไม่หล่นก็ตัวใครตัวมันอีกนะครับ
หมายเลขสี่ค่ะนางสาวปฐมพรทีทองค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญ
เซียนเลยเซียนผู้ซอยเซียนเนี่ย
ศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรี
คุณหลักยาสูบผมไปเอาไม่ผมสูบน้ำเนี้ย
ให้กับนางงามสุขภาพดี
ครับนางงามสุขภาพดีหมายเลข
โอ้โหทับใจนี่เอาละครับรุ่นพี่เดินขู่รุ่นน้องแล้วครับ
ส่งเข้าประกวด
โอ้โอ้ โอ้เอาเอาเอา
คุณธนวัฒน์
เอาโอ้ โอ้โหนี่มันกะเอาตายแล้วโอ้โหแฟนๆครับโอ้โห
ตำบลรัตนบุรี
ต้องบอกว่าแต่ละเม็ดแต่ละดอก
ตำแหน่งของ
นี่คือยกหากินแล้วครับพอเลยอันนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ
เป็นได้ของเราทุกคน
เอา
พัฒนตำบลเป็นสาว
ได้เอ้ยเปล่าเด้อ
รัตนบุรี
ลูกพี่หอนเงิน ชูทัพใหญ่ร้อนเงินครับ ถ้าถ้าบนออกยกนี่ก็โตไผโตมันนะพี่น้องเด้อ
ต่อไป
โอ้โอ้โอ้ มีโหแล้วเอาแล้วครับเนี่ยนะครูครับครู
สุดท้ายถูกต้องนะคะ
โอ้ เออ
รางวัลผู้เข้ารอบสามคนสุดท้ายและใน
โปรโมเตอร์ห้ามสอนมวย อ่า ซุบซิบกันได้ครับ ห้ามสอนครับ โอ้โอ้บวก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  แน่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 มึงทีแรกนะเหยินเอาถือของหมอเว้ยโอ้ อีพ่ออีแม่เว้ยขันถือลูกนี้มันกลัวข้อขาดครับ ช่องไว้ได้ห้าพันห้าพันโอ้ยตุยตุยตุยฟัน เอาละเอาละเอาละ เอาละปากกายมึงเอาเอาโอ้ยเสียบ โอ้โอ้จัดเอาเอาเอา คู่คู่ เริ่มขู่รุ่นน้องแล้วครับ
เข้ารอบ
โอ้ เอา เอา
ท่านคณะกรรมการคะถ้าเข้ารอบสามคนสุดท้าย
โอ้ต้องบอกว่าดีแต่ละเม็ดแต่ละดอกเอาละ หมดยกหนึ่งก็เป็นฟานครับ โอ้พงศักดิ์เล็กสอนเจเลียง แดงนี่ส่งมัง พี่เสือ สอบค่ายดีซะด้วยสองพันดัก เอาละครับ สอบค่ายดียี่ห้อดัง รุ่นน้องจะตกใจหรือเปล่า โอ้ยอย่ามาถามด้วยเรื่องมวยเนี่ยแต่เจ้าของยังเรียนมาถือก็เห็นเลยไหม โอ้ย
นะครับน้องใบเหลียงนางสาวพัชรพรทองเหลืองครับปัจจุบันอายุ
ไป
ครับ
ผิวปากมึงเด้อโอ้โปรโปรโปรน้ำ
น้ำหนัก ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
น้ำมาให้เป็นกรรมการจังนะ ป้าพี่บ่ได้ได้อล่ะ พี่กินบ่ขา น้องกันที่ป้ายแดงนี่เจนศึกนี่ต้องบอกเรียกว่าตาถึงก็เป็นแฟนครับ
สาวงามหมายเลขสี่นะครับน้องเมย์นะครับนางสาว
ไอ้ที่เขาบอกว่าหลุดว่าห่างนี่ หงายท้องตกเก้าอี้ไปหลายรายแล้วครับแฟนครับ คู่นี้ก็โปรดติดตามครับเอา
หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
โอ้คำพีครับเบิกดวงพี่น้องอย่าพาไปนะต่อไปเป็นคู่เอกใหญ่นะคำพีนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาแล้วเอาโอ้โห โอ้ โอ้บางทีมันรู้สูดีแต่ว่ามันดีว่าโอ้เบรกเบรกลูกเบรกเบรกได้ต้องเบรกครับ
สาวงามหมายเลขหกครับน้องเมลี่นะครับปัจจุบันอายุสิบแปดปีนะครับสันห้าสามสิบสี่น้ำหนักห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
เออ และแล้ว ก็ถึงเขตอันตรายแล้วครับเป็นแฟนครับเอาเอาคูเอาโดนบวกเฮ้ย โอ้เสียบโอ้เฮ้ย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 โอ้เบาเบาเบาเตะเอาละคูละ โอ้ เมาไปเมามาครับมีเป๋มีเป๋แต่ยังสู้เสียบเฮ้ย เสียบโอ้ สูงสูงโอ้ โอ้ โอ้ทีเดียว ดีใจค่อยๆก็ได้มันจะไปเหยียบหัวดังมวยนั่น
เรามีเวลาพิเศษค่ะ
เออ เป็นยังไงเหยิน เหยิน นี่ทับใจครับเจ้ากายครับแจ้งเกิด โดยอาทิตย์หัวใจครับขู่แม่ทะเลยอันนี้ไปก่อนเอาใกล้มึงจะเอาบองเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยคำว่าลูกพี่เอาเด้อ เออฝ่ามาเอา เออกันอันนี้คิดว่าลูกพี่ก็ซื้อเบียร์ลูกพี่ยังสองป๋องเนี่ย
นางงามจะต้อง